เดอะช็อคย้อนยุค
เป็นยังไงคะเรื่องนี้
ก็คือว่าเรื่องแรกเลยนะคะ คือว่าตอนนั้นเนี่ยเพิ่งเรียนจบใหม่แล้วพอดีแม่ก็ได้ที่มาที่หนึ่งอะนะคะ
อือฮึ
แล้วจะมาซื้อก็เลยว่าเออจะปลูกบ้านกันเออแล้วพอทีนี้พี่คืองบมันน้อยก็เลยว่าแม่เลยว่าเออเอาข้างล่างเป็นบ้านปูนนะข้างบนเป็นบ้านไม้ก็เลยว่าเออพอดีโอเคก็
อืม
จะไปซื้อก็ทำอะไรกันแล้วอะค่ะปลูกปลูกข้างล่างเป็นบ้านปูนแล้วอะนะคะพอดีสมัยแบบว่าคือแม่หนูกับยายเนี่ยเขาจะเป็นคนที่หัวโบราณมากอะนะคะเขาจะแบบว่าชอบเอาบ้านไม้ที่แบบว่าเออคนไม่อยู่แล้วจะมาปลูกต่ออะไรประมาณเนี้ยนะคะ
ครับ อืม ครับ
แล้วพอดีมีเพื่อนของแม่คนหนึ่งเขาเพิ่งเสียค่ะประเอ่ออายุประมาณสามสิบกว่าได้แล้วอะนะคะ
อืมอืม
ก็เลยไปขอซื้อไม้เขามา
ครับ
เพื่อจะมาปลูกเป็นชั้นที่สองอะค่ะพี่
อ่า
ก็เลยเอ่อปรากฏว่าเขาก็ขายก็เลยไปซื้อมาพอปลูกบ้านอะไรกันเสร็จแล้วก็นอนได้ประมาณเดือนสองเดือนอะนะคะ
อ่าฮะ ครับ
ก็หนูเองจะเป็นคนที่นอนข้างล่างอะนะคะ
อืม
ก็ได้ยินเสียงเหมือนมีคนอยู่ข้างบนน่ะพี่แบบเดิน นึกนึกลักษณะออกไหมคะว่ามันเป็นบ้านไม้อะนะคะ
อ่าอ่า
จะได้ยินเสียงเหมือนคนเดินอยู่ข้างบนเราก็เอ๊ะใครเดินอยู่เพราะทั้งทั้งที่ยายแล้วก็แม่เนี่ยแล้วก็หนูเองอยู่อยู่ข้างล่าง
อืม
ก็เลยเออก็เลยแบบว่าถามแม่ว่าเออแม่เนี่ยคืออะไร แม่ก็บอกว่าเออไม่รู้เหมือนกันแล้วพี่อยากจะบอกว่าเออบ้านหนูเนี่ยห้องน้ำคืออยู่ข้างนอกอะนะคะไม่ได้อยู่ในบ้าน
อืม ครับ
ก็จะเป็นทางลงบันไดลงมาอีกทีนึง
อืม
บันไดไม้เหมือนกันนะคะ
ครับ
แล้วก็หนูก็ เออบอกแม่วันนั้นก็เป็นเป็นวันที่เออแปลกมากคือเราสามคนอยากจะไปนอนชั้นบนนะพี่
อืม
เออก็เลยแบบว่าแล้วคือกางมุ้งนอนอ่ะพี่บ้านนอกอ่ะใช่ไหมคะกางมุ้งนอนก็นอนกันไปก็ยังไม่หลับไม่อะไรกันพอนี้หนูก็หลับไปละยายหนูก็ตกใจกรี๊ดขึ้นมาดังมากคือยายแก่แล้วนะคะแต่กรี๊ดออกมาว่า
อ่า
เฮ้ยเฮ้ยผีหลอกผีหลอก
อ่า
เราก็ เอ๊ะยายเป็นอะไรเนี่ยแม่ก็บอกว่าแม่หนูก็พูดว่าเป็นอะไรเนี่ยแม่อะไรกินยาแล้ว เออตาฝาดหรือเปล่าเขาบอกเนี่ยเขาบอกว่าเขาเห็นคนเดินอยู่ข้างบน
อ่า อ่า ครับ
เป็นผู้ชายตัวสูงสูง เออหนูก็ฟังแล้วแบบเออมันก็ เออแม่บอกยายด้วยว่าอย่าคิดมากนะก็นอนกันพี่สักพักหนึ่งคือ
อืม
ยังแบบเราสามคนยังตั้งสติไม่ได้อะพี่มันเหมือนแบบว่าพี่นึกออกไหมคะว่าเป็นมุ้งอะค่ะพี่เหมือนคนจับมุ้งอะแล้วโผล่หน้าเข้ามาแบบโผล่เข้ามาเลยอะพี่
อืมอืม ครับ
โผล่หน้าเข้ามาแบบว่าคือตอนนั้นที่เห็นก็คือตกใจว่าเฮ้ยที่เราเห็นเนี่ยอะไร
อ่า
แล้วค้างกันหมดเลยสามคนพี่แล้วตาเขาจะโตมาก
อ่าฮะ
ตาโตมากแล้วเขาก็จับจับมุ้งอยู่อย่างนั้นนะพี่จับมุ้งแล้วโผล่หน้าเข้ามา
ครับ
นานมากอะพี่ยายหนูเขาตั้งสติได้เขาก็ถีบออกไป
อืม
เออถีบออกไปปรากฏว่าที่เขาถีบคือว่างเปล่าอะพี่
ครับ
มันเหมือนมันเป็นแบบว่าเป็นว่างออกมาเลยอะ
อื
เขาถีบไปคือมันเป็นว่างมากก็ก็ไม่ได้ไม่ได้อะไรกันอีกเพราะว่าวันรุ่งขึ้นก็ไปทำบุญให้
ม ครับครับ
แต่พอตกกลางคืนมันก็ เป็นอีกแล้วพี่
อืม
คือบ้านหนูเนี่ยเขาจะแบ่งเป็นสองฟากใช่ไหมคะพี่คือแบบว่าปลูกแต่ว่าแบ่งเป็นครึ่งหนึ่งอะ
ครับ
แล้วหนูก็หวีผมอยู่หนูก็เอ๊ะ ใครวะเดินมาอยู่ข้างหลังแล้วก็วูบเข้าไปหนูก็นึกว่าแม่หนูเนี่ยเดิน
อืม ครับ
แต่บอกว่าไม่ใช่พี่ก็เดินออกมา เขาเดินออกมาอีกหนูก็เอ๊ะใครอีกก็เลยถามแม่ว่าแม่แม่ก็เรียกแม่แม่ทำอะไรอยู่
อืม
แม่ก็ตะโกนออกมาคือข้างนอกค่ะว่าอาบน้ำอยู่
อือฮึ
อ๋อแล้วพี่เราแบบเป็นเรื่องที่น่ากลัวคือว่า วันนั้นเนี่ยยายหนูเขานอนข้างล่างใช่ไหมคะหนูกับแม่เนี่ยนอนข้างบน
ครับ
ยายยายเขาก็บอกว่าจะเข้าห้องน้ำอ่ะพี่เขาบอกว่าเห็นผู้ชายนั่งอยู่ตรงบันได
อืม
บันไดบ้านนั่งแบบก้มหัวพี่ นั่งก้มหัวเลยอ่ะแล้วแบบ ยายก็ตกใจว่าเฮ้ยใครวะแต่พอหันไปอีกรอบนึงก็คือไม่มีแล้วอ่ะพี่
อืม
อืมแบบเป็นเรื่องที่แบบว่าน่ากลัวมากแล้วเออเป็นเป็นประสบการณ์ที่คือเราเห็นกันหมดเลยสามคนนะคะแบบว่า
เอ่อทั้งตัวเรา คุณแม่ คุณยาย
ใช่ใช่ไปเล่าให้ใครฟังนี่คือเขาเชื่อเลยแล้วก็ทุกวันนี้ก็คือบ้านหลังนั้นก็ยังอยู่นะคะแต่ว่า
เออ
เออคือแบบคือเอาพระมามามาเออทำบุญบ้านใหม่แล้วอะค่ะเลยเลยไม่เป็นไรเพราะตอนตอนที่เราอยู่ด้วยกันเนี่ยคือ
อะฮะ
ยังไม่ได้ทำบุญบ้านอะไรเลยค่ะเลยเจอเหตุการณ์แบบนี้
ครับผม ทำไมถึงคิดว่า มันน่าจะมาจาก อ่า ไม้ล่ะครับ?
อ๋อพี่คือก็เป็นเป็นพระเป็นพระของที่ถ้าถ้าถ้าคนสมุทรสงสงครามเนี่ยนะคะพี่เขาจะรู้ว่าหลวงพ่อวัดบ้านแหลมอะค่ะพี่จะดังมากแล้วจะมีพระองค์หนึ่งเนี่ยนะคะคือเขาจะรู้เรื่องพวกเนี้ยค่ะ
อืม อ๋อ
ก็ไปไปให้เขามาแบบว่าเออทำบุญขึ้นบ้านใหม่เขาบอกว่าเนี่ย
อะฮะ
คือเขาเดินขึ้นบ้านปุ๊บเขาบอกว่าหุยบ้านเนี่ย ทำไมกลิ่นแบบแปลกๆอะไรประมาณเนี้ยพี่แล้วเขาบอกว่า
อื ม
ไม้ไปเอามาจากไหนหนูก็บอกว่า
ครับ
อ๋อไปเอาไม้มาจากบ้านที่แบบคนเขาเสียไปแล้วแล้วไม่มีคนอยู่เลยซื้อเข้ามาอีกทีแล้วมาปลูกอะค่ะ
อื ม ๆ อือฮึ
ก็บอกกับเขาพระก็บอกว่าอุ๊ยทำไมทำไมทำทำไมยังทำไมแบบ เออเอาไม้ที่เขาตายแล้วมาปลูกล่ะอะไรอย่างเงี้ยเนี่ยโบโบราณก็ทำกันนะอะไรอย่างเงี้ย
อื อ ๆ ๆ ๆ อ๋อ
หนูก็ คือตอนนั้นหนูกับแม่ไม่เชื่อไงคะ
อะฮะ
แต่ตอนนี้คือเชื่อแล้วแล้วทุกวันนี้ก็บ้านหลังนั้นไม่มีใครอยู่นะคะ
ครับ อ้าว เหรอ?
ใช่ไม่มีใครอยู่เลยพี่แล้วก็ทุกวันนี้ก็ยังอยู่อยู่ในสวนอยู่อะค่ะ
เอ่อ ไม่มีใครอยู่เนี่ยด้วยเหตุผลเพราะว่าไปอยู่แล้วอยู่ไม่ได้
ใช่พี่ไปอยู่ไม่ได้อย่างอย่างป้ากับลุงเนี่ยเมื่อครั้งล่าสุดไปอยู่อะพี่ก็คือเหมือนมีผู้ชายเขาบอกว่ามีผู้ชายตัวเออล่ำๆอะนะคะ
เออ อา อะฮะ อา
อยู่อยู่ข้างบนอะไรเงี้ยแล้วก็กระแทกกระแทกแบบว่ากระแทกพื้นพื้นชั้นบนอะพี่ดังมากดังมากจนจนป้ากับลุงเนี่ยอยู่ไม่ได้ก็แปลกใช่ทุกวันนี้บ้านหลังนี้ก็ยังอยู่นะคะแล้วก็ไม่มีคนเข้าไปพี่เพราะว่ามันอยู่ในสวนนะคะ
ๆ อา เหรอ? เออ สมมุติว่าถ้าจะลุยเข้าไปนี่ก็ลุยเข้าไปได้
ได้ได้พี่เอารถเอารถขับรถไปได้อะค่ะ
เออ อ๋อ เหรอ
ใช่แต่ว่าสวนนี่คือมันจะอยู่ข้างในเนี่ยมันจะลึกมากประมาณสองสามโลอะค่ะ
อยู่ในจังหวัดสมุทรสาคร
เพราะ ใช่อำเภอบ้านแพ้วค่ะพี่
อะฮะ อา อันนี้เป็นบ้านของ ของ ของ ท พวกเราเอง ของ
ใช่เป็นบ้านของพวกเราเองแต่คือตอนนี้ทิ้งไปเลยพี่ไม่อยู่เลย
สมมุติว่าถ้าเกิดพวก
แล้ว
พวกเราจะขอเข้าไป ไปดู
อ๋อได้ได้
ได้ใช่ไหมครับ
ได้ค่ะพี่
คุณ คุณแม่กับคุณยายไม่ว่านะ
แล้ว ไม่ว่าค่ะพี่เพราะว่าจริงๆแล้วก็เป็นบ้านของเราสามคนนะคะพี่
อา ๆ ๆ
อืมพี่แต่แบบว่ามันเป็นเรื่องที่แบบน่ากลัวมากถ้าถ้าเป็นใครใครไม่เคยเห็นคือแบบว่าจะตกใจอ่ะพี่
อืม
มุ้งมันเป็นมุ้งที่แบบ
ครับ
ตะข่ายอ่ะพี่แล้วแบบว่าเห็นตาคนอ่ะเห็นเลยนะพี่เห็นว่าเป็นตาคนแต่แล้วก็เห็นเป็นโครงหน้าแบบเขาใหญ่มากหน้าเขาใหญ่มาก
อื ม ๆๆ ครับผม
ใช่แล้วก็แบบแต่แต่นอกนั้นก็ไม่เห็นแล้วเห็นแค่ตรงหน้าแล้วตาเขาเหลือกๆจ้องมาที่พวกหนูอ่ะ
อาๆๆ
โอ้แล้วแบบเห็นแล้วพวกหนูก็ทำอะไรไม่ได้ยายหนูตกใจก็เลยถิวไปแต่กลับว่างไปเลย
ครับ เป็นบ้าน สอง ชั้น
ใช่ค่ะข้างล่างเป็นปูนนะคะแล้วก็
ยกพื้น
ข้างบนข้างบนเป็นไม้ค่ะ
ยก ยกพื้นสูง
เออไม่ไม่ยกค่ะพี่คือ
เป็นบ้านเต็ม เต็มหลังเลย
ใช่ค่ะแล้วก็แล้วก็จะทำบันไดข้างบันไดข้างคือบันไดที่ลงมา
เออ อ๋อบันไดด้านข้างจะอยู่ด้านข้างของบ้าน
ใช่ใช่ค่ะแล้วก็ห้องน้ำจะอยู่ข้างนอกอะค่ะพี่
อา อืม น่าสนใจครับ
แล้วเวลาแบบว่าเวลาคนคนคนเขาจะแบบว่าถ้าอยู่ข้างล่างเนี่ย
อืม
ถ้านอนอยู่ข้างล่างเวลาเขาเปิดประตูออกมา
ครับ
ถ้าเขาจะเดินเข้าห้องน้ำเขาเขาก็จะต้องผ่านบันไดอันเนี้ยค่ะ
อาๆ
แล้วบันไดอันนี้ก็เป็นเป็นห้องของคนที่เขาตายแล้วมาปลูกเป็นบันไดอะพี่
อา เหรอ?
ใช่เป็นห้องห้องที่เขานอนตายเลยแล้วมาปลูกเป็นบันได
เออ ๆ เอ่อ ตอนนี้ตัวของน้ำกับครอบครัวย้ายออกมาจากบ้านหลังนี้ เอ่อ ย้ายออกไปไกลจากบ้านหลังนี้ไหมครับ?
ไม่ไกลค่ะพี่ก็ยังอยู่สมุทรสาครอยู่อะค่ะ
ก็คืออยู่ยังอยู่ในละแวกนั้นแหละ
ใช่ใช่ยังอยู่
อ้าวได้ น้องแจ็ค ถ้างั้นเราจะไปที่นี่กันนะครับ กับบ้านของน้องน้ำ เรื่องของบ้านไม้ที่ทำมาจากไม้ผีสิง
ใช่
เออ นะครับ
แล้วแล้วถ้าเกิดว่าพวกพี่จะไปนอนกันหรือจะไปนอนท้าวิสูตรกันก็ได้นะคะเพราะว่า
ได้ด้วยเหรอครับ? เออ
ได้เพราะว่าบ้านนั้นมันไม่มีใครนอนจริงพี่และอีกอย่างหนึ่งขอบอกเลยว่าที่บ้านที่บ้านหลังที่อยู่เนี่ยนะคะพี่ไม่มีไม่มีศาลพระภูมินะคะ
อา เหรอ อ๋อ ไม่มีศาลพระภูมิด้วย
ใช่เพราะว่าเพราะว่าตอนตอนที่หนูเข้าไปอยู่กันคือเราสามคนไม่ได้ทำศาลพระภูมิกันเลยื
อืม อ ม
ทำทำแค่ว่าเออสายสิญจน์นะพี่สายสิญจน์แค่แค่รอบบ้านเฉยๆสามรอบเท่านั้นเองแต่ก็ยังไม่หายอะพี่
อะฮะ ๆ อา ครับผม ได้น้องน้ำเพราะว่ายังไงถ้าเราไปเราคงจะไม่
ก็ยังเห็นอยู่
ไม่ ไม่เปิดเผยนะครับว่าบ้านหลังนี้อยู่ อยู่ตรงไหน เพียงแต่ว่าคงจะรู้แล้วว่าอยู่ที่สมุทรสาคร
อ๋อ
แต่คงจะไม่ระบุชัดเจนลงไปว่าอยู่
ใช่
เอ่อ ตำบลนี้ อำเภอนี้ หมู่บ้านนี้คงไม่คงไม่ขนาดนั้น
พี่แต่แต่คนแถวนั้นเขาเห็นกันบ่อยมากเลยนะคะ
อะฮะ
เห็นเห็นว่าเออเห็นว่าผู้ชายเนี่ยมีผู้ชายอยู่ที่บ้านหนู
ครับ อื
โอเห็นว่าแบบว่าเดินอยู่รอบบ้านเลยพี่ทั้งทางที่
ม แต่ แต่ไปได้
ใช่ทั้งทางที่ทุกวันนี้ไม่มีคนอยู่นะคะ
อา แล้วไฟเฟยตัดไปยังครับ?
อ๋อไม่ตัดค่ะพี่แต่ว่าทางเข้าบ้านเนี่ยมันจะมืดมาก
ยังอยู่ ไม่เป็นไรคุณแจ็คผมลุยได้ เพราะว่าไม่ ไม่ได้ใช้คำว่าพวกพี่ไปนอนครับ คือหมายถึงว่าแจ็คไปนอน แต่ว่าผมคงไม่ได้ไป
เออใช่พี่พี่พี่ต้องไปนอนแล้วพี่จะรู้เลยค่ะว่า
นะครับ อา
พี่จะได้ยินเลยพี่จะได้ยินเลยว่าเป็นไงเพราะเพราะทุกวันนี้ก็มีคนลองไปอยู่นะคะพี่แบบว่าอย่างอย่างตา
อะฮะๆเหรอครับ?
เออเออเออ
ตาหนูเนี่ยเขาเขามาจากต่างจังหวัดเขาลองไปนอนคนเดียวเขายังออกมาเลยอ่ะพี่
ครับ เหรออ้าวได้น้องน้ำโอเค
ออกมาตอนกลางคืน
ได้ถ้างั้นเดี๋ยวยังไงจะให้คุณพี่แจ็คกับคุณพี่โก้ติดต่อไปที่น้ำนะครับจะนัดแนะกันอีกทีหนึ่งคิดว่าน่าจะเป็นช่วงประมาณต้นธันวาคมผมจะไป
ได้ค่ะเบอร์นี้ค่ะ
ไม่ใช่ผมจะไปฮะทีมงานเดอะช็อคจะไปนะครับแล้วไงเดี๋ยวคุยกันอีกทีหนึ่งนะครับขอบคุณมากคุณน้ำ
อ๋อได้ ได้ค่ะ ได้ค่ะ ค่ะค่ะสวัสดีค่ะ
จ้าสวัสดีครับ
เดอะช็อคย้อนยุค